นี่เป็นไง ควักหัวใจออกมาค่ะคุณ โอ้ยอากาศดีค่ะ ทูพีซยายแมวแล้วนะคะ
ทำไงนะรูปหัวใจ
อย่างนี้ นอนนี่เอาลงเลยตีป่องเลย น้ำมันตื้น
เป็นไงหมูสามชั้นโอเคไหม
ไม่ไม่น่าเกลียดหรอกเนี่ยแหละ นี่เป็นไง
เขาทำอย่างนี้
ตีโป่งแล้วยายแมว ไม่หาไม่เจอแล้วคุณนายเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ลูก เฮ้ยยายแมวตีโป่ง <laughs> ตีโป่งจริง <laughs> นอนนี่ <laughs> นี่นะคะ โอ้ยเป็นไงตีโป่ง
อุ้ยอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่ มันจะต้องได้เยอะกว่านี้เนาะ มีอยู่ไหมคะตอนนี้เพลงนี้นี้มีอยู่ไหมคะ
โอเคนี้นะคะนี่ไทยนะคะ Made in Thailand ดูพี่กวาง <laughs> อย่าชนยายนะลูก ได้ไหม โถเอ้ย ทีหลังต้องเป็นแบบว่าที่คล้องคอ
ตีโป่งกับยายแมวค่ะ
ตีโป่งยายแม่ตีโป่ง
ตีโป่งกับยายแมวค่ะ เป็นไง เป็นไงคะตีโป่งกับยายแมวไหมคะ
สนุกเลย
ยายแมวค่ะตีโป่งค่ะ
<laughs>
ไอ้ยาทำได้ค่ะ
เย็นไหมพี่น้ำเย็นไหม
พอดี
พอดีเนาะน้ำไม่ลึกด้วย
อีกไหมตีโป่งเอาอีกไหม
ตีโป่งตีโป่ง
มีอยู่ไหมที่นี่มีอยู่ไหม
สนุกเลย
ลูกหลานมาดูลูกหลานมาดู นี่ใหญ่มาก
<laughs> เออได้แล้วได้แล้ว นี่พี่ อืมได้อยู่
น้องกวาง กวางมาดูป้าทำอะไรนี่ กวาง พี่กวางดูของป้ารุ่นนี้ดูรุ่นนี้ดูรุ่นนี้
ไม่ได้ยินหรอกเพลงดัง เห็นอยู่เพราะว่าตอนนั้นยายมาไงยายตุ่น
ดูรุ่นนี้ดูรุ่นนี้
ยายตุ่นมา
เฮ้ย กิ๊ก
อะไร
จะออกไปข้างนอก
<laughs> มันจะลึกขึ้นลึกขึ้นกลับมากลับมาโอเค เจอกันที่คลิปหน้านะคะ
ถ้ากบ ถ้ากบ ถ้ากบ
หนาวแล้วเดี๋ยวเข้าซาวน่าไม่เป็นไร